สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามา UPDATE รถบรรทุก 4 ล้อ 6 ล้อ ประจำเดือนกันยายนปี 66 ครับ เป็นรถบรรทุก 4 ล้อ 6 ล้อครับ รถใช้งานราคาเบาๆครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สุนทร นครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสอง สุนทร นครสวรรค์ครับ เริ่มจากคันแรกครับ เป็นรถเข้าใหม่ครับ รถบรรทุก 6 ล้อฮีโน่เมกา150 แรงม้ายูโร2ปี 47 ครับ รถห้างแท้ครับ กระบะดำบรรทุก 5 คิวต่อใหม่ครับ คันนี้ขายในราคา 750,000 บาท 750,000 บาทครับ รถห้างแท้ครับ หากเพื่อนๆสนใจคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก 6 ล้อ Isuzu NPR 120 แรงม้า กระบะบรรทุกช่วงยาว 5 เมตรครับ ขาย 295,000 บาทครับ รถห้างแท้ครับ 295,000 บาท คันนี้เป็นรถบรรทุก 6 ล้อดัม3คิว Isuzu NKR 88 แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับดัมบรรทุก 3 คิว พร้อมใช้งานในราคา 229,000 บาท 229,000 บาทครับ สำหรับคันนี้เป็น 6 ล้อ Isuzu NQR 150 แรงม้า ปี 48 ครับ รถห้างแท้ครับ ใช้น้อยครับ ดัมบรรทุก 5 คิว พร้อมใช้งานหรือจะเสริมคอก วิ่งพืชผลทางการเกษตรได้ครับ ขายในราคา 655,000 บาท 655,000 บาทครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก 6 ล้อดัม5คิว Mitsubishi Canter 122 แรงม้าครับ รถห้างแท้ปี 42 ครับ ดัม5คิวคันนี้ขายในราคา 355,000 บาท คันนี้เป็นรถบรรทุก 4 ล้อ Toyota Dyna 85 แรงม้าครับ ขาย 65,000 บาทครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna BU 61 100 แรงม้าครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ คันนี้ขายในราคา 149,000 บาท 149,000 บาทครับ สำหรับคันนี้เป็น Isuzu NKR 88 แรงม้า 4 ล้อป้ายเล็ก หัวการ์ตูนครับ คันนี้ขายในราคา 225,000 บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก 6 ล้อดัม3คิว Toyota Dyna 115 แรงม้าครับ ขาย 225,000 บาท 225,000 บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก 4 ล้อ Toyota Dyna 85 แรง ป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ กระบะเหล็กช่วงยาว 3 เมตรครับ ขาย 109,000 บาท และสำหรับคันนี้เป็น 4 ล้อ Toyota Dyna 90 แรงม้าครับ ขาย 145,000 บาทครับ 145,000 บาท คันนี้เป็นรถปิกอัพดัมครับนิสสันบิ๊กเอ็ม TD 25ครับ กระบะดัมได้ครับดัมลงเล่มเรียบร้อยครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม คันนี้ขายในราคา 125,000 บาท 125,000 บาทครับ และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อเทรลเลอร์ไว้บรรทุกแมคโคร มีเข้าใหม่ 2 คันครับ คันนี้เป็น Hino KM 779 117 แรงม้าครับ หางเทรลเลอร์บรรทุกต่อใหม่ครับ คันนี้ขาย 285,000 บาทครับ 285,000 บาท รถพร้อมใช้งานครับ คันนี้เป็น 600 Hino KM 779 117 แรงครับ หางต่อใหม่เหมือนกันครับ แต่สำหรับคันนี้ขายในราคา 275,000 บาท 275,000 บาทครับ รถพร้อมใช้งานทั้งคู่ครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ หากเพื่อนๆสนใจติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สุนทร นครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทร นครสวรรค์ครับ